ง่ายๆนะคะ เป็นนะคะหัวข้อนะคะที่ใช้ความรู้เดิมนะคะ ถ้าความรู้เดิมแม่นๆเนี่ยอันนี้แทบไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดแรกค่ะ ออกข้อสอบอันเดียวนะคะ อัน 2 อัน 3 ไม่ออกสอบนะเนี่ยอาจารย์ขอเน้นที่ 8.1 นะคะ 8.1 นะคะอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่ 1 นะคะ จะเป็นอินทิกรัลที่มีขอบบน หรือขอบล่างเป็น infinity นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอินทิเกรตขอบบนเป็น infinity นะคะ เราอินทิเกรตตามปกติเลยค่ะ เพียงแต่ว่าตอนอินทิเกรตเสร็จแล้วเนี่ย ตอนเราแทนขอบบนลบขอบล่าง เราจะแทนขอบบนเป็น infinity โดยตรงไม่ได้ เราต้องใช้อะไรมาช่วย ลิมิตมาช่วย เพราะฉะนั้นถ้าขอบบนเป็น infinity นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนตัวแปรให้ infinity แทนด้วยตัวแปรตัวใหม่ชื่อว่าอะไร t นะคะชื่อว่า t นะคะหรือเด็กๆไม่ชอบ t ใช้ตัวอื่นก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับ x นะคะจะใช้ s ใช้ b ได้หมดเลย จากนั้นอินทิเกรตตามปกติแทนขอบบนลบขอบล่าง แล้ว take limit ให้อะไรคะ t ลู่เข้าสู่อะไรคะ infinity นะคะ ถ้าลิมิตคนนี้หาค่าได้ เราจะกล่าวว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบคนนี้เป็นไง ลู่เข้า ถ้าหาค่าไม่ได้นะคะ ลู่ออกก็คือไม่มีค่านั่นเอง ในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าขอบล่างเป็นลบ infinity ตัวไหนมีปัญหา ลบ infinity เพราะเราแทนขอบล่างโดยตรงไม่ได้ เราก็เปลี่ยนตัวแปรเอาใครเข้ามาแทน เอา t เข้ามาแทนแล้วอินทิเกรตตามปกติ เพียงแต่ว่าตอนแทนขอบล่าง เราจะติดเป็นตัวแปรอะไรไว้ ตัว t ไว้นะคะ แล้วอินทิเกรตเสร็จแล้วเปิดวงเล็บมา take limit ให้ t ลู่เข้าสู่อะไรคะ ลบ infinity ถ้าลิมิตหาค่าได้นะคะ เราก็จะกล่าวว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบลู่เข้า ถ้าลิมิตเป็น infinity หรือลบ infinity เราจะกล่าวว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบของเราเป็นไง ลู่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาคะอันสุดท้ายค่ะยากหน่อยนะคะ ถ้าขอบบนและขอบล่างของเรานะคะ เป็นบวกและลบ infinity ทั้งคู่ ถ้าขอบล่างก็ลบ infinity ขอบบนก็ infinity นะคะ เราจะใช้การแบ่งช่วงการอินทิเกรตมาช่วยในการพิจารณาอ่ะเดี๋ยวเราดู 2 อันแรกก่อนนะคะ เด็กๆอาจารย์ขออธิบายด้วยตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ อินทิเกรตจาก 1 ถึง infinity ของ 1 ส่วน x กำลัง 2 ส่วน 3 เทียบกับ dx ขอบบนเป็นอะไรคะ infinity เพราะฉะนั้นข้อ 1 นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ เราจะเปลี่ยนขอบบนของเราเป็นตัวแปรตัวใหม่ให้เป็น t นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าฟังก์ชัน f(x) ของเรานะคะ เท่ากับ 1 ส่วน x กำลัง 2 ส่วน 3 นะคะ จะมีขอบเขตนะคะ จะมีขอบเขตนะคะ เมื่อ x อยู่ในช่วงปิด 1 ถึง t เพราะเราเอา t มาแทนใคร มาแทน infinity ตัวนี้มีขอบเขต มันมีขอบเขตมันจะอินทิเกรตได้นะคะ ตามนิยามอินทิกรัลจำกัดเขตนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อินทิเกรตนะคะ จาก 1 ถึง infinity ของ 1 ส่วน x กำลัง 2 ส่วน 3 dx นะคะ เปลี่ยนเป็นอินทิเกรตจากไหนถึงไหนคะ 1 ถึง t นะคะ1ถึง t นะคะ อันนี้อาจารย์ขอลัดเลยนะ ขอเปลี่ยน infinity เป็น t ไปก่อนเลยนะคะ จากนั้น x กำลัง2ส่วน3นะคะ เป็น x ยกกำลังลบ2ส่วน3 integrate โดยใช้สูตร x กำลัง n นั้น integrate คนนี้ได้อะไรคะ ได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น x กำลัง integrate กำลังบวก1ลบ2ส่วน3บวก1เป็น3ส่วน3เป็น1ส่วน3คูณด้วย3ส่วน1นะคะ ขอบบนเป็น t ขอบล่างเป็นอะไรคะ เป็น1มันขอบบนลบขอบล่างนี่ integrate ปกติเลยนะ ขอบบนลบขอบล่างได้อะไรคะ 3t กำลัง1ส่วน3ลบ3คูณ1ได้1เสร็จละ integrate เสร็จละนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ขอบบนของเรานั้นติดตัวแปรอะไร ในคำตอบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเราหาอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะคะ โดยทฤษฎีนะคะ เราก็จะได้ว่าตัวอินทิเกรตจาก 1 ถึง infinity ของ 1 ส่วน x กำลัง2ส่วน3 dx ก็จะกลายเป็นลิมิตของ t เข้าใกล้ infinity และตัว infinity เราเปลี่ยนเป็นใคร เปลี่ยนเป็น t นะคะ ขอบล่างเป็นใครคะ เป็น 1 ของ x กำลังนะคะ2ส่วน3 1 ส่วน x กำลัง2ส่วน3ซึ่งตัวในวงเล็บเมื่อกี้นี้เราอินทิเกรตเสร็จแล้วใช่ไหม เราอินทิเกรตเสร็จแล้วนะคะ อินทิเกรตได้อะไรคะ เราก็เปิดวงเล็บมา take limit ได้เลย อินทิเกรตไว้บรรทัดบนค่ะ อินทิเกรตได้อะไรคะ 3t กำลัง1ส่วน3และก็ลบ3เอาละค่ะ ทีเนี้ยใช้ความรู้เดิมเรื่องลิมิตนะคะ t ของเราติดอยู่ใน root เพราะฉะนั้นรากที่3นะคะ รากที่3เป็นรากคี่ของในรากบวกก็ได้ลบก็ได้ รากที่3ของ infinity ได้อะไร infinity infinity ลบไป3ยังเยอะอยู่ก็ได้เป็น infinity เพราะฉะนั้นแบบนี้ลิมิตหาค่าได้ไหมคะ ลิมิตหาค่าไม่ได้เพราะตอนสรุปนักศึกษาจะสรุปว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบ1ถึง infinity ของ1ส่วน x กำลัง2ส่วน3 dx ของเรานั้น มันลู่ออกหรือไม่มีค่าทันนะ เสร็จแล้วนะคะ เอาละค่ะ อันนี้วิธีแรกนะคะ วิธีแรกนะคะเด็กๆตั้งใจฟังนะ อันดับแรกเลยเนี่ย เขียนบอกก่อนว่า ตอนนี้ขอบบนจาก infinity เราเปลี่ยนเป็นใคร เป็น t เพราะฟังก์ชันของเราเนี่ยมันจะมีขอบเขตบนช่วงนี้ ประโยคนี้จะเป็นตัวบอกว่าฟังก์ชันเราอินทิเกรตได้ จากนั้นเด็กๆเปลี่ยน infinity เป็น t และอินทิเกรตให้เสร็จเรียบร้อย อินทิเกรตเสร็จแล้ว อินทิกรัลไม่ตรงแบบของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยน infinity เป็น t แล้ว take limit แบบนี้ แบบนี้เหมาะสำหรับกรณีที่ฟังก์ชันอินทิเกรตมันมีความซับซ้อนนะคะ เราแยกอินทิเกรตไปก่อนแล้วค่อยมา take limit อาจารย์จะสอนเขียนแบบที่2ให้นะคะ แบบที่2ค่ะ เขียนพ่วงตามนิยามไปเลย ข้อ2ย่อยจดว่าไง อินทิเกรตจากไหนถึงไหน1ถึง infinity ของ 1ส่วน x เฉยๆใช่ไหมคะ แล้วก็ d อะไรคะ dx ถ้าฟังก์ชันไม่ซับซ้อนมากอาจารย์แนะนำให้เขียนแบบนี้ค่ะ วิธีทำบอกก่อนว่า fx ของเราคือใครนะ1ส่วน x มีขอบเขตนะคะ เมื่อ x อยู่ในช่วงปิดดูที่เครื่องหมายอินทิเกรตค่ะ ขอบล่างเป็นอะไรคะ เป็น 1 ขอบบนเปลี่ยนจาก infinity เป็น t ไปซะ จากนั้นอินทิเกรตจาก 1 ถึง infinity 1 ส่วน x เทียบกับ dx จะกลายเป็นอินทิเกรตจาก 1 ถึง t เอา t เข้ามาแทนนะ แล้วใส่ลิมิตคุมข้างหน้าเลยค่ะ เป็นลิมิต t เข้าใกล้อะไร infinity อาจารย์เปลี่ยนคนนี้นะ เปลี่ยนคนนี้นะคะ แล้วใส่ลิมิตคุมข้างหน้าเด็กๆดูสัญลักษณ์นะ ที่เหลือเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยน infinity เป็น t แล้วใส่ลิมิตคุมอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นตัวถูกอินทิเกรตเป็นใครลอกไปเหมือนเดิมคือ 1 ส่วน x แล้วก็ d อะไรคะ dx จากนั้นเด็กๆอินทิเกรตในวงเล็บลิมิตยังไม่ได้ take ลอกคำว่าลิมิตไปด้วยนะคะอินทิเกรตในวงเล็บนะคะ ได้อะไรคะ1ส่วน x มีสูตร ได้เป็น log absolute x ขอบบนเป็น t ขอบล่างเป็น 1 ซึ่งจะเห็นว่า t มากกว่า 1 เพราะฉะนั้น x อยู่ในช่วงที่เป็นบวก log absolute x จะใส่ log x เฉยๆ ก็ไม่ผิดความหมายนะคะ จากนั้นนะคะเราแทนขอบบนลบขอบอะไรคะ ขอบล่างขอบบนเป็นใคร ก็จะได้เป็นลิมิตยังไม่ได้ take ลอกมาด้วยนะ ก็จะได้เป็น log t ลบด้วย log 1 log 1หนูได้อะไรคะ ได้0มันอินทิเกรตเสร็จแล้ว ในวงเล็บเหลือใคร log t เปิดวงเล็บออกมาค่ะ เปิดวงเล็บออกมานะคะ ข้างในนะคะ take limit t เข้าใกล้ infinity t เป็น infinity log infinity ได้อะไร infinity เพราะ log เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชัน log กราฟมันขึ้นแบบนี้ค่ะ ขึ้นช้าหน่อยแต่มันก็เพิ่ม มันเมื่อ x ลู่เข้าสู่ infinity log infinity ของเราได้ infinity มันอันที่สองตอบว่า integrate จาก 1 ถึง infinity 1 ส่วน x เทียบกับ dx เป็นไงคะ ลู่ออก อันนี้เขียนแบบที่2นะอ่ะข้อสุดท้ายค่ะ เบอร์ 3 ค่ะ ใครจดไม่ทันเว้นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์สรุปให้รอบนะคะ อันที่ 3 ตัวอย่างว่าไงนะคะ ข้อ 3 ย่อย integrate 1 ถึง infinity กำลัง3ส่วน2 dx อีกแบบหนึ่งเขียนแบบนี้เลยค่ะ เขียน integrate ไปเลย ไม่ต้องเปลี่ยน b เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ เป็น integrate 1ถึง infinity x กำลังลบ3ส่วน2แล้วก็ dx หนู integrate ไปเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวแปรอนุโลมให้เขียนแบบนี้ได้นะคะ x กำลัง3ส่วน2 integrate ได้อะไรคะ x กำลังลบ3ส่วน2ขออภัยอาจารย์พูดผิด เป็น ลบ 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 ลบ1ส่วน2คูณกับ ลบ2ส่วน1ขอบบนเป็น infinity ขอบล่างเป็น1แต่ทุกคนคะ ตอนแทนขอบบนเป็น infinity เนี่ยเหมือนแทนเป็นลิมิตค่ะ ทดลิมิตในใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะหมายถึงนะคะ มันจะหมายถึงลบ2ส่วนด้วย root x อาจารย์ย้ายตัวลบ1ส่วน2เป็นตัวหารก่อนนะ แล้วขอบบนเป็น infinity ขอบล่างเป็น1แต่ตอนแทนขอบบนเป็น infinity อะค่ะ ให้นักศึกษามองเหมือนลิมิต เพราะฉะนั้นตัวล่างเนี่ย ถ้าตัวล่างเป็น infinity root infinity ได้ infinity ไหม2ลบ2ส่วนด้วย infinity ได้อะไร ได้อะไรคะ ได้0เพราะขอบบน take limit แล้วจะได้0ขอบล่างเปลี่ยน x เป็น1ก็ได้เป็นลบ2ส่วนด้วย root 1ลบซ้อนลบได้อะไรคะ ได้บวก ได้บวก เสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยหาค่าได้ อันนี้เป็นไงคะ ลู่เข้า อันนี้เขียนแบบลัดนะคะ มันจะงงนิดนึงว่าตอนเราแทนขอบบนเป็น infinity เนี่ยเราแทนแบบไหน แทนแบบลิมิตนะคะ ถ้าอันนี้เด็กๆเขียนแบบละเอียดนะคะ เบอร์3เนี่ยนะคะ เขียนแบบละเอียดก็คือใส่ลิมิตคุมไว้ข้างหน้า แล้วเปลี่ยนขอบบน infinity เป็น b ก่อน แล้วทำเหมือนตัวอย่างที่2ใช่ ใช่นะคะอ่ะเด็กๆคะ เด็กๆคะ เด็กๆคะ ตัวอย่างแนวข้อสอบเก่า integrate จาก1ถึง x นะคะ x เจอกับ e กำลัง x นะคะ e กำลัง x นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น infinity อันนี้เป็นลบนะคะ แล้วก็ dx dx นะ อันนี้นะคะ อันนี้อินทิกรัลไม่ตรงแบบไหม ไม่ตรงแบบนะคะเพราะข้อนี้อาจารย์จะทำแบบที่2นะ เขียนละเอียดเลยนะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นลิมิตของใครคะ ลิมิตของ t เข้าใกล้ infinity นะคะ แล้วก็ integrate จาก1ถึง t ของ x คูณกับ e กำลังลบ x แล้วก็ dx มาทันที่ทันจ้ะนะ จากนั้นเราจะ integrate ในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน ตอน integrate ในวงเล็บค่ะทุกคน เราจะเห็นว่าในวงเล็บของเรานั้น มันเป็น integrate นะคะ แบบ by part นะคะ integrate ทีละส่วนนะคะ x คูณกับ e กำลัง x ให้หนูมาทดตรงนี้เลยค่ะ u เป็นใครคะ u เป็น x dv เป็นใคร e กำลังลบ x มัน diff x ได้1 diff 1ได้0 diff e กำลังลบ x ได้ลบ e กำลังลบ x ได้บวก e กำลังลบ x นะคะ ตัวนี้บวก ตัวนี้ลบ ตัวนี้บวกนะคะ อันนี้ใช้ตาราง integrate ใครจำไม่ได้ไปทวนนะมันในวงเล็บ integrate โดยใช้ตาราง integrate ได้อะไรคะ ลบ x e กำลังลบ x แล้วก็อะไรคะ ลบ e กำลังอะไรคะ ลบ x นะคะ ขอบบนเป็น t ขอบล่างเป็น1นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจารย์จัดรูปนะคะ แทนขอบบนลบขอบล่างก่อน take limit นะ ก็จะได้เป็นลบ t นะคะคูณกับ e กำลังลบ t ลบ e กำลังลบ t ขอบล่างเป็น1นะคะ เอาขอบล่างเป็น0แล้วกันจะได้คิดเลขง่ายๆนะคะขอบล่างขอเปลี่ยนเป็น0นะคิดเลขง่ายๆนะ ขอบล่าง x เป็น0นะคะ0เกี้ยงพจน์แรกนะคะ0นะพจน์สุดท้ายค่ะ เหลือลบ e กำลัง0 e กำลัง0ได้อะไรคะ ได้1มัน integrate เสร็จแล้วเด็กๆ เปิดวงเล็บเตรียม take limit นะคะพจน์แรกเขียนใหม่เป็น t ส่วนด้วย e กำลัง t พจน์ที่2เป็นลบ1ส่วน e กำลัง t พจน์สุดท้ายค่ะ ลบซ้อนลบได้บวก e กำลัง0ได้1อันนี้ integrate เสร็จแล้วนะ ทีนี้เปิดวงเล็บค่ะ เปิดวงเล็บเข้าไปนะคะ ถ้าเรา take limit เข้าไปมันจะเป็นลิมิตของ t เข้าใกล้ infinity ของลบ t ส่วนด้วย e กำลัง t นะคะ ลบใครคะ ลิมิตของใคร 1 ส่วน e กำลัง t เมื่อ t เข้าใกล้ infinity และบวกด้วยลิมิตของใครคะ ของ 1 อันนี้เด็กๆจะ take limit ไปเลยแล้วตอบก็ได้ แต่อาจารย์ขอกระจายลิมิตให้เราคิดดูทีละพจน์ย่อยๆก่อน อันแรกค่ะ วงเล็บแรก t เป็น infinity เป็นรูปแบบไม่กำหนดชนิด infinity ส่วน infinity เพราะอันนี้ใช้โลปิตาลค่ะ ลิมิตของลบ t หารด้วย e กำลังลบ t เป็นรูปแบบไม่กำหนดชนิด infinity ส่วน infinity มันโลปิตาลครั้งที่1 diff ข้างบนเทียบ t ได้ลบ1นะคะ diff e กำลังลบ t ได้ลบอะไรคะ ลบ e กำลัง t t เข้าใกล้อะไร infinity อันนี้ใช้โลปิตาลมาช่วยนะคะงั้นอันนี้แทนค่าได้ยัง ได้แล้วเพราะว่าตัวบนเป็นตัวเลขตัวล่างติดฟังก์ชัน มัน t เราลูกเข้าสู่ infinity ตัวบนเป็นเลขลบ1ตัวล่างโป่ง e กำลัง infinity ได้ infinity มันพจน์แรก take limit ได้อะไรคะ ได้0จากโลปิตาลด้านข้าง ตัวที่2แทนค่าได้เลยค่ะ e กำลัง infinity ได้อะไร infinity 1ส่วน infinity ตัวที่2ได้ลบ0และตัวสุดท้ายลิมิตของ1ได้อะไร ได้1มันลิมิตอันนี้ตอบ1นะคะ ตอนสอบอาจารย์แนะนำให้เราเขียนแบบนี้ดูง่ายกว่า ดูง่ายกว่า ไม่ได้ใช้ by part ไม่ได้ยากขนาดนี้นะคะ แต่นี่ให้ดูแนวข้อสอบเก่าเฉยๆอ่ะจบค่ะ ที่เหลือนะคะ เราจะให้แนวข้อสอบนะคะ เดี๋ยวอันนี้ฝากไปดูเพิ่มเติมนะคะ ที่เหลือที่อาจารย์ไม่ได้เติมให้นะคะ เป็นที่ขอบล่างเป็น infinity อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เติมตัวอย่างให้ อันนี้ออกแค่นะคะ 8.1 นะคะ ออกแค่ 8.1 นะคะ อ่ะนักศึกษาคะมาให้